การนะก็สวมไปเลย ดัน ที่การทำนะก็จะใช้ เศษท่อสองนิ้วนะ เอามาทำ โดยการที่ มาร์กจุดนะนี่นะ จุด นี่เรา mark นะ ให้ใกล้เคียงกับตรงกลางนี่นะ อืม แล้วก็ทำการวัดนะ แนวที่เราจะผ่า นะ ผมจะผ่าลึกประมาณยี่สิบเซน นี่นะ ตั้งให้ตรงๆนะโดยประมาณ มาร์กแนวเรียบร้อยแล้วก็ทำการผ่าท่อกันนะผ่า ตามแนวนะที่เราขีดไว้เลย อืม อ้าว ร้อยนะ เดี๋ยวเราก็ จะไปทำการขยายรอยแผลกันตอนต่อไปเราก็เอามาลนไฟนะ ให้อ่อนนะ อ่อนแล้วเราก็ ใช้ขวดนี่นะ ขยาย เข้าไปเลย เอามาวางแล้วก็จัดรูปนะ นี่นะ ค่อยๆจัดรูปไป นี่ ให้บานนะ อ้าว นี่เรียบร้อยอยู่ทรงแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปขั้นตอนอื่นต่อกันเลยครับเมื่อบานเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาลบคมตรงนี้นะโดยใช้ตะไบนะ นี่นะ ลบคมเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ไป สอยมะละกอกันครับ ครับ นี่ที่สอยมะละกอนะซึ่งเป็นส่วนด้ามสอยคันนี้ก็มาต่อด้ามผมก็จะใช้ง่ายๆนะวันนี้ข้อต่อสองนิ้วนะครับ แล้วก็ ท่อสองนิ้ว ใครจะใช้ยางในไม้ไผ่หรืออันอื่นก็ได้นะ นี่ก็เป็นมะละกอนะ ก็เป็นมะละกอที่เราต้องการนะก็สวมไปเลย ดัน เนี่ย แค่นี้เราก็จะได้มะละกอกินแล้วครับ